เมื่อกี้ออกมาพูดผมประทับใจมากเลยนะที่พี่ๆบอกว่า มาอยู่ที่นี่บางคนก็บอกโหต้องเปลี่ยนสังกัดหลักมาที่นี่เลยเพราะว่ารู้สึกประทับใจผมบอกเลยว่าพี่ๆคิดถูกแล้วครับผมก็เป็นคนหนึ่งคนนั้นที่ตัดสินใจให้ที่เป็นสังกัดหลักแล้วครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นได้ครับอาจารย์จำได้ไหมครับว่าผมเคยมายืนตรงนี้แล้ว คือผมเคยเป็นนักศึกษาที่นสช.รุ่น 7ที่มาเรียนตรงนี้เรียนกับพี่ตุ้ยนะครับที่พี่ตุ้ยตรงนี้แล้ววันนั้นผมก็ออกมาพูดตรงนี้แหละครับตอนจบบอกว่าอาจารย์ครับถ้าอาจารย์มีอะไรดีๆอีกมีหลักสูตรอะไรดีๆอีกผมจะตามไปเรียนแล้วผมก็บอกอาจารย์เลยว่าตอนนี้ผมเรียนครบ3หลักสูตรแล้วครับ ผมเรียนนสช.รุ่น 7เรียนเวลเนสรุ่น 2แล้วก็ตัดสินใจมาเรียน อะไรนะ EEC ยังท่องไม่คุ้นปากเพราะว่ามันไกลเพิ่งจะไม่ได้มาเรียน EEC รุ่น 5 แล้วก็ คิดไม่ผิดที่ตัดสินใจมาแล้วก็มาปุ๊บตอนแรกก็คิดว่า EEC 5 มันจะเกี่ยวอะไรกับเราไงเพราะว่าเราอยู่โซน ภาคตะวันตกผมเป็นคนนนทบุรีใช่ไหมครับแต่มาเรียนที่นี่แต่เมื่อมาเรียนแล้วโอ้โห ไอสิ่งต่างๆที่เรา ไม่เคยรู้เราคิดว่าเรารู้เยอะแล้วนะเรื่องธุรกิจแต่เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้รู้ที่นี่ แล้วต้องบอกเลยว่าผมมา ที่นี่ รวมถึงเป็นนักศึกษาและรวมถึงเคยเป็นพี่อาสาด้วย ไม่ว่าจะเป็นคำสอน และก็กิจกรรมทุกอย่างมากี่ครั้งได้ ข้อคิดได้สิ่งดีๆกลับไปทุกครั้ง ผมกล้าการันตีเลยว่า ต้องว่าผมไปเรียนหลักสูตรแต่ละหลักสูตรมายังไม่เคยเจอหลักสูตรไหนที่ให้ข้อคิดให้สิ่งดีที่เรากลับไปกลับกลายว่าให้เรากลายเป็นคนใหม่ที่อยู่เพื่อผู้อื่น เพราะที่อื่นไม่เคยสอนเรานะให้เราอยู่เพื่อผู้อื่นแต่ที่นี่ให้เราอยู่เพื่อผู้อื่น ไอ้อยู่เพื่อตัวเองอ่ะทุกคนไม่ต้องสอนเราก็รู้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ แต่เพราะทุกคนมีเขาเรียกอะไรนะจิตวิญญาณของการอยู่เพื่อตัวเองอยู่แล้วแต่
สบายมาก
ใช่สบายมากแต่อยู่เพื่อผู้อื่นนี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องตัดสินใจ แล้วก็อาจารย์แบงก์ก็บอกว่าเสกสิ่งที่ไม่มีให้ปรากฏเพราะผมคิดว่าผมคงอยู่เพื่อผู้อื่นได้หรอกเพราะว่าหลายสิ่งอย่างผมไม่มี สุดท้าย เราก็ทำได้และเชื่อว่าพี่ก็ทำได้นะครับแล้วก็ บอกอาจารย์ว่าได้ข่าวว่าจะมีหลักสูตรเลยนะครับพระสร้างชาติ ต้องถามอาจารย์ว่าพระสร้างชาติเนี่ยฆราวาสเรียนได้ไหมครับ
อ่า
ถ้าฆราวาสเรียนได้พี่ๆจะไปเรียนกับผมไหมครับ
อ่า
เนาะก็